ผมค้างอยู่เท่าไหร่นะครับ 4,000 4,000เหรอ ชื่อผมเหรอครับ อ๋อผมชื่อสมศักดิ์นามสกุลประเสริฐศรีเกิดวันเสาร์เดือน4ปีมะเสงเคยรับราชการ 44 เพราะจบจากธรรมศาสตร์กว่าจะมีทรัพย์สินชีวิตกระเสือกกระสนไปได้งานทำอยู่3 เสนอยู่ปั๊มเอสโซได้วันละ30งานมันเซ็งเลยออกจากปั๊มเอสโซไปได้งานเสี่ยงอยู่สวนสัตว์ดุสิตมีหน้าที่ให้อาหารเสืองานมันเสี่ยงเลยออกจากสวนสัตว์ดุสิตไปอยู่ซ่องเยส้ม <laughs> คนไม่เคยเห็นแสงสีซ่องเยส้มมีแต่สาวสวยๆอีสาวสวยมันทำแสบไปเจอเอาสารส้มเลยยืนน้ำตาซึมเยี่ยวรถสังกะสีเสียงต้องสู้สู้สู้ <laughs> ออกจากซ่องเยส้มมีเงินติดกระเป๋าอยู่30เอาไปซื้อสลากออมสินมา1เสี้ยวถูกรางวัลที่2ได้เงิน400,000เลยเอาไปปลูกสวนส้มที่บางซ่อนอย่าถามซอกแซกนะไอสัตว์ <laughs> ฮะอยากรู้ชื่อพ่อพ่อผมเหรอพ่อผมเป็นคุณหลวงชื่อหลวงทิ้งนามสกุลแท่งทองบ้านแกอยู่สุโขทัยแกมีอาชีพทำไร่ถั่วปีนั้นน้ำมาท่วมเพราะแกไม่ยอมถากถางแกเลยทิ้งท้องทุ่งมุ่งตรงสู่กรุงเทพทางรถทัวร์ไปลงโรงหนังเฉลิมไทยพอไปถึงเขาทุบโรงหนังทิ้งไปเจอแม่ขายหอยทอดเหมือนกามเทพอสรมาทิ่มหลังจากนั้นแม่ก็โดนพ่อแทง <laughs> แม่ก็เลยท้องพ่อก็เลยพาแม่เดินท่อมท่อมท่อมเกือบตกท่อแม่เกือบแท้งพ่อก็เลยพาแม่ขึ้นไปบนภูเขาทองไปเจอไอ้เทนเพื่อนแท้กำลังยืนตีทอมเห็นว่าเป็นเพื่อนแท้พ่อก็เข้าไปทักทายไอ้เทนพูดจาถากถางพ่อโมโหเลยโดดถีบถีบพลาดไปโดนเอาทอมหัวทิ่มไปในกระโถนน้ำหมากนี่แดงเถือกเลย <laughs> ทุย อยากรู้ชื่อแม่แม่ผมเป็นคุณหญิงชื่อคุณหญิงหีบนามสกุลเหินหาวบ้านแกอยู่หัวหินแกมีอาชีพหาหอยวันนั้นแกหาหอยได้6หาบแกกวาดเอาหอยใส่หาบกะจะไปวางไว้บนหิ้งไอ้หิ้งกระเสือกหักหอยหล่นใส่หัวแม่มาหัวหอยเลยกวาดเอาหอยใส่หาบจะไปทิ้งไว้ก้นเหวแบกหอยไปยืนปากเหวไปเหยียบหินหินเสือกหักหัวแม่นี่ห้อยผ้าถุงนี่หล่นมาคุมหัวเลยเห็น <laughs> เห็นหอยสี่เหี้ยแม่ผมเลยแต่งเพลงทิ้งไว้ที่หัวหินหัวหินเป็นถิ่นมีหอยมานั่งคอยจนหอยติดหินชายหาดมีแต่เปลือกหอยชายหาดมีแต่เปลือกหอยมีแต่เปลือกหอยและก้อนหินหัวหินเช้าเดินชายหาดแต่งตัวฉูดฉาดมานั่งโขดหินไม่มีหินไม่มีหินติดหอยไม่มีหินไม่มีหินติดหอยมีแต่หอยมีแต่หอยติดหิน อ้าววางไปแล้วเหรอไอ้สัส แก๊งคอเซ็นเตอร์เหรอไม่ได้แดกกูหรอก <laughs>